สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่า LISA BLACKPINK เธอเป็นที่ชื่นชอบมากๆสำหรับแฟนๆชาวจีน แล้วแฟนชาวจีนมากมายเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็ support เธอมาโดยตลอดอย่างเหนียวแน่น และในครั้งนี้จะไม่พูดถึงคงไม่ได้กับคุณพ่อ สิบหก ตึก ที่เรียกได้ว่าถ้ามีโอกาส เขาก็จะร่วมโปรโมท LISA เสมอ โดยมีโปรเจกต์ที่ไม่ธรรมดานะคะ ล่าสุดกับโปรเจกต์ครบรอบ หก ปี การเดบิวต์ที่จะถึงในวันที่ แปด นี้นะคะ คุณพ่อ สิบหก ตึกก็จัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ สมกับการรอคอยเมื่อเขาเนรมิตให้ประเทศจีน ร่วมฉลองกับ LISA โดยการฉายจอ แอล อี ดี สุดยิ่งใหญ่อลังการกับ สิบ เมืองใหญ่ของจีน ในครั้งนี้นะคะ โปรเจกต์มาในธีมสีชมพูสุดโดดเด่น ทำให้ทั่วทั้งเมืองเนี่ยกลายเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียว บลิงต่างจำได้ดีกับความเจ้าบุญทุ่มของคุณพ่อ สิบหก ตึก ในแต่ละโปรเจกต์ที่เขาทำให้ LISA เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ ตั้งแต่ครบรอบวันเกิดของ LISA เมื่อปี สองพันยี่สิบ ในครั้งนั้นเนี่ยคุณพ่อ สิบหก ตึกก็ฉายไฟ แอล อี ดี ถึง เก้า เมือง เก้า วันกันเลยทีเดียว รวมไปถึงบรรยากาศการโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวของ LISA ที่คุณพ่อ สิบหก ตึกก็ส่องไฟ แอล อี ดี โปรโมทอย่างเต็มที่และที่บลิงต่างจดจำได้ดี และไม่เคยลืมกับโปรเจกต์บินโดรนอวยพรวันเกิดให้ LISA เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆอะนะคะ และโปรเจกต์การบินโดรนเนี่ยแอดมินต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดา พอต้องเข้าไปดีลกับรัฐบาลของจีนอีกด้วย แต่ด้วยความรักและเอ็นดู LISA คุณพ่อ สิบหก ตึกก็ทำมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เรียกได้ว่าปลื้มปริ่มและดีใจมากๆอะนะคะ ที่ LISA BLACKPINK เนี่ยเธอมี fangirl fanboy แล้วก็พ่อบาแม่บาจีน สนับสนุน LISA กันอย่างเต็มที่ และแอดมินก็มีเรื่องน่ารักน่ารักมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ เนื่องจากมีชาวเน็ตได้โพสต์คลิป cover สุดปัง ของนักแสดงจีนชื่อดังอย่าง Liu Ruilin ที่เรียกได้ว่าเต้น cover เพลงปูนิบอีปิ ที่ LISA เนี่ยเคยเต้นจนกลายเป็นไวรัลมาแล้วทั่วโลก อย่างเป๊ะเวอร์มากๆนะคะเพื่อนๆ โดย Liu Ruilin นักแสดงหนุ่มชาวจีนวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่ฝีมือไม่ธรรมดา เขาได้แสดงภาพยนตร์และซีรีส์ชื่อดังของจีน ไม่ว่าจะเป็นสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ ลิขิตเหนือเขนย และล่าสุดกับซีรีส์ชื่อดังเทียบท้าปัตภีที่รับบทเด่นเป็นตัวร้ายประกบพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างหยางหยาง Liu Ruilin ก็เป็นอีกดาราศิลปินหนุ่มชาวจีนที่ชื่นชอบ LISA BLACKPINK มากๆเช่นกันนะคะเพื่อนๆและใดๆกับข่าวล่าสุดนะคะเพื่อนๆ บลิงได้ตื่นเต้นกันอีกแล้วกับโปรเจกต์สี่สาว BLACKPINK ที่ในครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับไอศครีมสุดอร่อยอย่าง Swensen's หลังจากที่สี่สาว BLACKPINK เคย collab กับขนมเวเฟอร์อย่างคิทแคทมาแล้วนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยพวกเขากลับมาอีกครั้งในโหมดไอศครีม Swensen's ที่แอดมินได้ข่าวมาว่าสี่สาวจะมาในรูปแบบของตัวการ์ตูนลิขสิทธิ์สุดน่ารัก และบลิงห้ามพลาดที่จะได้พบเจอกับสี่สาว BLACKPINK ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ที่ร้าน Swensen's ทุกสาขา และแอดมินเชื่อว่างานนี้บลิงต้องไปเติมความหวานที่ร้าน Swensen's กันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ